เอาไว้ได้ของใครเกิดให้
อ่ะทำงานลูกทำงาน
ได้เบอร์หก
เบอร์หกหนูหยิบหนูหยิบเบอร์หกให้อาม่า แล้วเบอร์หก
ว่าใหญ่ค่ะเนี่ย
อยากได้เลยอ่ะ
ไม่อยากได้
พี่ เจ๊
จะไปรษณีย์ส่งของอะไร
นี่คือแบบแรก เมนู จับย่างจับไม่จับหรอ
ได้ของใครเบอร์ไหน
ได้ของแม่แต่
ไหน
หรือเอาครอบครัวเดียวกันจับใหม่
ของแม่ที่ชามนี้ว่า
เขาบอกดวงมันสมพงษ์กันแม่ก็คือแม่ลูกไง
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
สิบสอง
ใคร
สีแดง ของอะไร
ของใคร
อามี
ของเฮียมิว
เฮียมิว
เอารับรับทำการอวยรับก่อน อ่า โอเค เย่เอาเออหมอให้ป๊าป๊ามาจับเอง
ได้เบอร์สี่
ได้ต่อแล้ว
อ่าครอบครัวดิมันไม่รู้ โอเค โอเค ต่อไปเจ๊ไม้
ยังไม่ถึง
เราไม่ถึงไงเราไม่ให้เขาได้
อ้าว
เบอร์หนึ่ง
ฟังหัวเราะ
ไม่ทำอย่างนั้น
หัวเราะไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ อ้าว สวย
ดูดี
เหมาะสม
คิวหนูล่ะ
อย่าบอกได้ของเฮียไม่เอานะจับใหม่นะ
เออ
เบอร์สาม
ป๊าป๊า
พี่โยไปไหน
พี่โอไปไหนอ่ะ
ป๊าป๊าข้างบน
มาป๊าป๊าเข้าห้องน้
เออโอเค
สี่ของใคร
ของอีกเคส
อ้าวอีแคท
แน่นอนอ่ะจับเลย
อ้าว
มาได้ของอีแคท
เอามอบมอบมอบก่อนมอบก่อนเร็ว
นี้
เข้าใจเออเข้าใจยัง
ำใจ
เออ
อะไรเนี่ย
ยาสีฟันใครให้ถูก
จะไปของอีเคส
โอ้ยของของเจ้าไม่มีเลยอ่ะ
แน่นเลยอ่ะ
ของหนูต้องเป็นรอบเนี้ย
มีใครได้นะ
อันนี้ใครได้อ่ะ
เอาให้ไปโย
อย่าบอกนะได้เบอร์แปด
อะไรวะเนี่ย โอ้
อะไรเนี่ย
เจ้าจ้า เบอร์แปดอันไหนอ่ะ
ทีมอาบน้ำเหรอ
ของใคร ของแม่ ใช่เปล่า
ยายใช้อยู่ในห้อง
ของเจ้าของเจ้า เออ โอเค
ได้แล้ว
นี่อะไรเยลลี่เหรอ
เจลลี่
นั่นนี่
เบอร์เจ็ด
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เบอร์เจ็ด
อ่ะของของกู
ใครได้
ดันจ้า
ใครได้
ใครได้
ของดันเจ้า
ใครได้ใครได้
หนูได้
มันได้เหรอ
โอ้โหแม่กู
ตั้งใจนะ
ตั้งใจนะ
อะไรคืออะไรอ่ะ
แต่ละคนรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ตั้งใจนะต่อไปนี้หนูจะเก่งมาก
หนังสือแน่เลย
แกะเลย
หนังสือแน่เลย
เออ
เบอร์สอง
มัน
หนังสือจริงด้วยอ่ะ หนูได้หนังสือ
เหมาะสม
เหมาะสม
ไม่ชอบอ่านหนังสือไม่เหรอ จับสิ
ตับแล้ว
มาถ่ายรูป จำมาได้แล้ว อ่าแล้วเราก็กินเลย
เออ
ทำไมทำไมได้วายอะ
แล้วแม่ก็จะ
เหลือใครได้ของมัน
ไม่เลือกเองกับมือเลย
เบอร์ห้าครับ
อ่าไหน
เลือกได้ดีเนาะ
นี่เหรอ
อะไรนะโยว่าอะไรนะ
โย
เลือกได้ดี
เลือกได้ดีเนาะเอ้ย
เฮ้ยเรามีของเราอีกแล้ว
หายหมดแล้ว
แม่ต้องเป็นคน
โอเค
กูรู้แล้วมันต้องไอ้นี่เว้ยมันต้องซักกระจายก่อน
มิวได้อะไรอ่ะ มิวได้อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะโยเราอยากรู้
เราเปิดเลยดิ ได้ละ
เก้า
เก้าเก้าอันไหนอ่ะ
นี่เหรอ
อันอันนี้ปะ
สิบเอ็ด
อันนี้ของแม่
โยได้มาก
ก็กด กดวิดีโอแล้วนะ
โอเค
โอเค
ของแม่คืออันนี้แม่จับแล้ว
เอาอี อีเหลืออันสุดท้าย
เหลืออันเดียวอันสุดท้ายเบอร์สิบเอ็ด
ได้แล้วนี่ไงได้แล้ว
อันนี้ของใครของมิของมิวอ่ะ
ของมิวของของของหนู
อ๋ออีได้ของไม้
ปีก่อนปีก่อนก็ได้ของไม้ไอไอชุดแชมป์อ่ะไอเออ
โอเคค่ะ
โอเค stop
อะไรอ่ะ กินข้าวก่อน
หนึ่งสอง
ตาได้ เอ็นแซเว่น
น่ารัก
เขียนตาได้ ขอดูมันต้องมี
นี่
จุกจิก
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรโอ้
นี่ต้องหา
อะขอเส้นไม้อะไรขอเส้นไม้อะไรโอ้ ปิ้งย่างอะของไม้ของไม้
ยาดมยักษ์ดม
แข่งชอบ
อ่า
ของมาบอก
ของเฮียมิวอะไรของเฮียมิวโชว์หน่อยโชว์หน่อยของเฮียมิวอะไร
มา
อ๋อ ของอากูได้อะไรของอากู
กูอะไรวะ ไปไหนแล้วเนี่ยของกู
ของอากูหาย
เหมาะสม
เหมาะสมกูสงสารโยเลย
คนกินก็ได้
รอได้
รอเรือรอเรือ
ริบบิ้นไง
ซื้อหน่อยกินไปต่อ
เหลือหันหลังหมดเลยต้องหันหลังนะครับ ไม่มีการนั่นนะหันหลังอย่างเดียว อ่ะ เอาได้ได้เอาแถวให้เสร็จก่อน อ่ะ เอาเริ่มเอาเลยครับ ผิด
ผิด
เอาลงแล้วก็ไปต่อแถว ออกนี้ออกนี้ออกซ้ายออกซ้ายเวลาออกออกซ้ายเออ
อ่ะจันเจ้าจับ
อ่าเอานะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
วาง ว้าย
หยิบไปเลยถูก
จันเจ้าถูก
เย้ถูก เดี๋ยวอ่ะหนูหยิบอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ต่อได้ได้โอกาสต่อ
ใช่ใช่ใช่
เรียกอีแคทกลับมา
อ่ะนะ
ว้ายไม่ถูก
ไม่ถูกผิดเอาลงด้วยเอาลงด้วยหนูเอาลงด้วย โอ้ยแบบเอาเอาเอานี้วางไว้ลูกเอาเดิมวางไว้หนูแค่นี้แล้วก็ไปได้เลย
เจ้าเลยตามเขา
เฮ้ยเจ้าได้เหรอ
เจ้าได้ ดีใจด้วยนะเจ้า
ขอดูแล้วลูก
โอ้ยเจ๊แคทได้
ถูกเย้
จับอีกทีนึงอีกทีนึง
เดี๋ยวสลับไหม
ผิดเอาลง
ไปได้ได้
ผิด
เอาไหม ผิดเอาลง
ผิด
ตันเอ๋ย โอ้
ผิด
เอาลงด้วยลูกเอาลงด้วย
เอาลงด้วย
อามิว ผิด
ผิดเอาลงด้วย
โอ้ย มาตรง
ผิด
ผิด
เอาลงด้วย
เอาลงด้วยเอาลงด้วย
ผิด ตัวจันจ้าจะได้อีกไหมเนี่ย จันจ้าโดนอีกแล้วอาหยิบ
ไม่ได้เลย
จันจ้าหยิบอีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่ง
อ่าเอาลงเอาลง
เอาลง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 อันนี้ลง
มันเจ๋ธรรมดา
อ่าเจ๊ได้อีกแล้วว่ะ ได้อยู่สองคน โอ้ยเจ๊ได้อีกแล้ว
เงินหมดแล้วเงินหมดแล้ว ไม่ได้เลยเงินหมดแล้วไม่น่าจะได้กันแล้วล่ะ
พอแล้ว
โอ้โหมา
เจ๊ได้อีกแล้ว
เจ๊อะเจ๊ได้
เจ๊ถูก จบแล้ว
จบแล้วเจ๊เหมาหมด
ได้ด้วย
โอ้ยเสียสละให้เอ๋ยอันนึงเถอะ เสียสละเสียสละให้เอ๋ยดีกว่า
นี่ไม่ เดี๋ยวมีรอบสองอ่ารอบสองนี่วาง
เอาเร็วเร็วเอาหันมาหันมาหันมา หันมาหันมาหันมาคนแรกเอาก็หยิบเลยไหนก็ได้
เออหยิบเลยหมวดไหนก็ได้
แล้วก็วางตรงแบงค์อ่ะ
หยิบวางตรงไหนจะวางตรงไหนก็ได้วางเลย
เร็วเอา
วางบนกล่อง
เออ
วาง
เลยวางบนกล่องเลย
วางเลยวางข้างบนเนี่ย วางบนเนี่ยวางตรงไหนก็ได้เออแล้วแต่ถูกไหม
ไม่ได้
ไม่ถูกอันเดียวอัน
อ๋อครั้งเดียว
อันเดียวอัน
เดียวไม่
เออครั้งเดียว
เดียวไปต่อ
ถูก
ไปต่อแถวใหม่
แถวกันนู้น
ไปต่อแถวใหม่เอามา
อ้าวอันไหน
เอาไม่ถูก
ไม่ได้ ไป
เอ้ย
เอาเอ้ยเร็ว อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ถูก
เอาลงด้วยอ่า
เอาไปก้าวมา
ไม่ได้
ไม่ถูก
เล็งแบงค์ร้อยเลยนะ วางแบงค์ร้อยเลยนะ
แบงค์ร้อยอย่างเดียว
เอาวางไป
วางแบงค์ร้อยเผื่อถูกแบงค์ร้อย
ไม่
ไม่ถูก เอาเราดิเอาเลยเออเออ เลือกเลย เอาบัวต้มเลือกเลย
ไม่ใช่ พี่พี่บัวเลือกอย่างหนึ่ง
เลือกอย่างหนึ่งมาวางข้างบน
ในนั้นเราก็มาวางบนนี้
ให้ตรงกับข้างในกล่อง
ไม่ถูก
มาบัส มา
มาหันหน้ามาบาส
เดี๋ยวเอาอันที่ไม่ใช่ออกหน่อยจะได้ง่าย
อืม
จะได้หลาก
ขึ้น
ใช่ใช่ใช่
หลาย
เออมันจะได้ง่ายขึ้นไงอ้าวเร็ว
เฮ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยเกือบแล้
ไม่ถูกไม่
แต่ไม่ถูก
วเอาไป เล่นได้นะมามาเลย มาเลย
ไม่ถูก
ไปเล่นต่อแถว
ต่อแถว
เล่นได้หมดทุกคนเล่นได้หมดทุกคน
อ้าวเร็วเร็ว เล่นได้ทุกคนเล่นได้ทุกคนมา เร็วเร็วจันเอ๋ยใกล้แล้ว เอาอ่ะ
ไม
ไม่ถู
่ถูก
ก
<laughs>
ไม่
ไม่ถูก
ถู ก
เจ้าเล็งในแบงค์ร้อยอย่างเดียวเลย
ไม่ถู
ไม่ถูก
ก เอาออกมาเอาออกมา เอาไป
โอ้
ไม่
ยไม่ถูก
ถู ก
อ้าวบาสมา
เอาแล้วบ้านมา
โอ้ย
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ถู
ไม่ถูก
ก เอาแล้วเกือบแล้วเร็ว เร็วเร็วเกือบแล้ว เอาเอาไงไม
ไม่ถูก
ถู ก
เอาลงด้วย
ไม่นี่ไม่ถูกไม่ถูก
อ่ะอันนี้เหรอเอาไม่ถูกเออก็ให้ลูกตัวเองซะแล้ว
เอาไปเปลี่ยนง่ายขึ้นสิ
เดี๋ยวสิ ไม่ต้องเต็ม
ไม่ถ
เอาออกเลยูเอาออกเลยถูกต้องละเอาออกเลย
ก ไอ้บัวได้
ไม่ถู
ไม่ถู
ก
ก
เอาลงด้วยลูก
ใครหยิบขึ้นแล้วเอาลงด้วยนะ
ไม่ถู
ไม่ถู
ก
ก เอ้ยเร็วใกล้แล้วนะ
ไม
ไม่ถู
่ถูก
ก ไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ถู
ไม่ถูก
ก
ไม่ถูก
ไอ้ติ๊ก ไม่ถู
ไม่ถูก
ก
หันหลังหันหลังหันหลัง หันหลัง
หันหลังหันหลัง ไม่ถูก
ไม่ถูกลูก
ถู
ถูก
ก
เย้
ไม่ถู
ไม่ถูก
กเอาไหม ไม่ถู
ไม่ถูกเอาลงด้วยเอาลงด้วย
ก เอาแล้วสาธุสาธุ
โอ้ยเล่นของเลยเหรอเล่นของเลยเหรอ
ไม่ถูกขนาดของมาแล้วนะ
ไม่ถูก
ไม่ถูก
บัว ได้ไปยังนะห้าสิบโอ้โหต้องเลี้ยงสยกแล้ว
มาบัวได้แล้ว
ไม่ถู
ไม่ถู
ก
ก
ไม่ถูกโอ้โหย
ไม่ถูก มาแล้วเด้
เอ้ย
ไม่ถูกเฉียดไปนิดเดียว
ไม่ถูก
ไม่ถู ก
โอ้ยเอ๋ยเอาลงด้วย
ไม่ ไม่
เอ้ยโอ้ย
จะเอาเน้นแต่แบงค์ใหญ่ๆใช่ไหมเว้ย
เอ้
ไม่ถูกเอาน้องบัว
ยไม่ถูก
ไม่ถู
ไม่ถูก
กเอาลงด้วย
ดีป่าวะ
ไม่ถูกไอ้นี่ส่งซิกเหรอเดี๋ยวปรับแพ้เลยนะ
จะหยกขี้โกงปะเนี่ยไม่ไม่ใส่ไว้ป่ะเนี่ย
ใช่
พี่หยกขี้โกงแน่
ไม่
ไม่
เลยอ่ะ
ถูกก็ออกไปแล้วนี่ไง
ถูก
ขี้โกง
ไม่ถูกอีกนิดเดียว
เออนิดเดียวนิดเดียวเว้ย แม่สิบเลยอะ
ไม่
ไม่ถูก
ถูกเอาลงด้วย
เอาลงด้วยเอาเอาเอา เอาไหนเลือกดีๆเลือกดีๆ เลือกดีๆเลือกดีๆไม่ถูก
ไม่ถูก ไม่ถูก
ไอเด็กเอา
หันหลังหันหลัง
หันหลังนะข้างหลังหันหลัง
เราจะไม่โกง
ไม่ถูกเอาบัว
ไม่ถูก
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 เอาการ์ตูน
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ออกยากใช่ไหม
มาเล็งเล็งเว้ยเล็งเว้ยเล็งเว้ย
มา มาบอกสับสนเว้ยสับสนเว้ย
เมื่อกี้มันมาจ้องใหญ่ไม่ถู
ไอ้ถูก
ก
มาได้มั่งยายมา
ไม่ถูก
ไม่ถูกยังออกไปสองรางวัล
ไม่ถูก
ไม่ถูกเอาลงด้วย เมื่อกี้มันเฉียดมากแล้วนะ
นี่มันเสียดมากเลยเหรอ
เฮ้ย
ถูกต้องนะคะ
ได้ไหม
ไม่ถู
ไม่ถูกเอาลงด้วย
ก พี่เอ๋เอ๋ยไปไหว้พระเลย ไม่ถูก ไอ้เอ๋ยไปไหว้พระแล้ว
ว่าเจ้าที่อ่ะ
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถูก
ถูกต้องนะคะ
ไอ้มวยพระพระอะไรวะเจ็ดสิบพันวา
ไม่ถูก
ไม่ถูก
เล่นของเลยเหรอ
เอาบาสเร็ว
เอาเร็วบาส
ทำเวลาหน่อยจะหมดแล้วนะ
เอ้ย
เย้
เฮ้ยถูกต้องนะคะ
ได้แล้
เลยยังไม่เลยเอาเลยเอาเอา
ว เอาเย้ ไม่ถูก
ไม่ถูก หลุนหลุนเลย ถูกต้องนะคะไปไหว้เจ้าที่ได้ผลค่ะ ไปไหว้เจ้าที่ เอาไงเอาไงเร็วดีๆ
เล่นของกันไหม
จิ้มมันไหนอ่ะจิ้มมันไหน
ถูกต้อง
อ้าวส่งก็ต้องอันนี้ต่อไหมเหรอ
จริงๆต้องต่อ ไม่เป็นไรให้คนอื่นเด็กคนอื่นได้ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้คนอื่นเขาบ้าง ไม่ถู
ไม่ถูก
ก
อ้าวเหลือสองขวดเองเว้ย
ไม่ถู
ไม่ถูก
ก
เอาลงด้วยเอาลงด้วย
ถูกต้อง
ได้แล้วปุ๊กถ้าเองไม่ได้ไม่รู้จะพูดไงละ
เออ
เอาแล้วแล้ว
ปุ๊ก
ปิด
เมื่อกี้มันไม่ได้เก็บ ปุ๊ก
คอแห้งเลย
กระจายรายได้ไงกระจาย